ใครชอบปิดไฟเล่นโทรศัพท์ต้องฟังคลิปนี้ การเล่นมือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในที่มืดนะคะ มีผลเสียต่อดวงตาเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาแห้งนะคะ น้ำตาไหล ปวดหัวปวดตานะคะ ปวดกระบอกตาตาพร่ามัวนะคะ แล้วก็เป็นผลเสียต่อระบบสายตาในระยะยาว ดวงตาของเรานะคะ มีรูม่านตานะคะ ในการควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้าสู่ดวงตา โดยเวลาที่เรามองระยะใกล้นะคะ หรือว่าอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ รูม่านตาเนี่ยจะหดตัวนะคะ เพื่อที่จะปรับโฟกัสให้ภาพคมชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ให้แสงเนี่ยเข้าสู่ดวงตามากเกินไป แต่ว่าถ้าเราอยู่ในที่มืดหรือว่ามีแสงสว่างน้อยนะคะ รูม่านตาเนี่ยก็จะมีการขยายนะคะ เพื่อให้แสงเนี่ยเข้าสู่ดวงตามากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นในที่มืดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเล่นโทรศัพท์ในที่มืดนะคะ ก็จะทำให้รูม่านตาเนี่ยจะต้องหดขยายหดขยายเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหน้าจอโทรศัพท์ของเราเนี่ยจะมีแสงสว่างออกมา แล้วก็จะอยู่ในระยะใกล้ทำให้รูม่านตาเนี่ยจะต้องหดเล็กลงนะคะ แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่แสงน้อยหรือว่าในที่มืดเนี่ยรูม่านตาจะต้องขยายขึ้นเพื่อรับแสงมากขึ้นนะคะ การอยู่ในสภาวะแบบนี้แล้วก็พฤติกรรมการใช้โทรศัพท์แบบนี้นะคะกล้ามเนื้อก็จะต้องทำงานตลอดเวลา ส่งผลให้มีความปวดเมื่อยล้าตานะคะ ปวดรอบกระบอกตานะคะทำให้รู้สึกไม่สบายตานะคะ อาจจะทำให้การโฟกัสภาพเนี่ยช้าลงด้วย ซึ่งรูม่านตานะคะที่มีการขยายในสภาวะที่มีแสงเนี่ยเจาะเข้ามาในดวงตาของเรานานๆนะคะ ก็จะทำให้ดวงตาเราเนี่ยได้รับแสงสว่างมากเกินไปทำให้เกิดอาการตาพร่ามัวนะคะ แล้วก็ในเด็กเนี่ยซึ่งเป็นวัยที่ยังมีการเจริญเติบโตของลูกตาได้อยู่นะคะ ก็จะทำให้มีการกระตุ้นให้สายตาสั้นเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ